สวัสดีครับ รีวิววิธีการใช้งานกล้องฟิล์ม Compact Konica C35 AF นะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายมากๆ คืออันดับแรกคือใส่ถ่าน ใช้ถ่าน AA อย่างนี้นะ2ก้อน โดยการหงายขึ้นก้อนหนึ่งคว่ำลงก้อนหนึ่ง <coughs> ขั้นตอนในการถ่ายจริงๆแล้วก็มีแค่ขึ้นชัตเตอร์ กดถ่าย แค่นี้ ถ้าเป็นกลางวัน ก็แค่นี้เลยนะ ขึ้นชัตเตอร์เล็งในช่องมอง ก็กดถ่าย ถ้าเป็นกลางคืนหรือว่าที่มืดๆเราจะเปิดแฟลชก็กด แฟลชนี้ไปรอสักพักหนึ่งให้แฟลชมัน warm ก็เหมือนกันนะขึ้นชัตเตอร์ กดถ่าย ไม่แน่ใจจะเห็นแฟลชหรือเปล่าลองดู เวลาปิดแฟลชก็กดลงไป วิธีการใช้งาน ก็คืออันดับแรกเนี่ยถ้าเราใส่ฟิล์มแล้ว ฟิล์มเนี่ยมันจะเขียนไว้ว่าอย่างอันเนี้ย1 ISO คือ100บางอันก็200เราจะต้องตั้ง ISO ตามฟิล์ม ก็คือ ISO มันจะอยู่ตรงนี้มันจะเขียนว่า ASA อย่างตอนนี้มันตั้งอยู่ที่200ถ้าเราจะปรับไปที่100เราก็เอานิ้วโป้งสองข้างเนี่ยบิดตรงนี้ฮะ แล้วก็หมุน นี่ฮะมันก็จะเป็น100ปรับมาที่200ก็หมุนกลับมา ให้มันตรงกับเลข200การใส่ฟิล์มเปิดฝาหลังตรงนี้ ก็คือดึงในตรงนี้ลงมาแล้วเปิดออก ฟิล์ม เอาด้านที่เป็นจุกลงด้านล่างนะฮะใส่เข้าไปในแกนตรงนี้ ปึ๊บ ดึงหางฟิล์มมา ด้านนี้จะมีร่องอยู่รอบเราก็ยัดเข้าไปที่ร่องไหนก็ได้นะเอาหางฟิล์มยัดเข้าไป เสร็จปุ๊บตรงนี้มันจะมีหนามเตยอยู่ด้านล่างเราเอานิ้วชี้กด ให้ฟิล์มลงหนามเตยไว้ สักครู่นะอย่างเงี้ย เราก็ขึ้นฟิล์มเพื่อให้มันดึงฟิล์มไป ฮะพอมันดึงฟิล์ม ติดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ปิดฝาหลัง ทีนี้ ก็ที่เหลือก็กดถ่ายได้ละ ถ่ายไปเรื่อยๆจนกระทั่งตรงเนี้ยเลขมันจะบอกประมาณ เลขที่36แปลว่ามันหมด อาการของการฟิล์มหมดก็คือมันจะขึ้นชัตเตอร์ต่อไม่ได้มันจะแข็งหรือว่ากดชัตเตอร์ไม่ลงนั่นแปลว่าฟิล์มหมดเราก็ดูตัวเลขตรงนี้ด้วย วิธีการก็คือเราจะต้องกรอฟิล์มกลับก่อนห้ามเปิดฝาหลังโดยยังไม่กรอฟิล์มกลับนะฮะ การกรอฟิล์มกลับก็คือเราจะต้องกดตัวนี้ ค้างเอาไว้ อย่างเงี้ยกดไว้ด้วยนิ้วโป้ง ฝั่งนี้ กดค้างนะฮะ แล้วเราก็ยกไอ้ฝาตรงนี้ขึ้น ตัวกอฟิล์มนะฮะยกขึ้น แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกากลับมา แต่จะต้องกดตัวนี้ค้างไว้ตลอดนะฮะ เอานิ้วโป้งกดค้างไว้ ดึงกับลันหมุนกลับมาตามเข็มนาฬิกา มันจะฝืดๆ พอมันดังคลึก แล้วมันก็จะฟรี มันจะหมุนง่ายขึ้น แปลว่านั่นฟิล์มกลับเข้าไปในกากหมดละ เราก็สามารถเปิดฝาหลังได้นะฮะฟิล์มก็จะกลับเข้ามา เราก็ สามารถเอาฟิล์มตรงนี้ไปล้างได้แล้ว <coughs> แค่นี้ครับ